บ่าวลำปางคนนี้อาสานันตาเครือ ก็ว่าตีน้องๆห้องว่าอ้ายอาสาอ้ายอาสาเป็นหนุ่มบ้านไห่ควงเปาอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ชีวิตละออนบ้านนอก ปั่นรถทีไปโฮงเฮียนตึงวัน ตั้งแต่เฮียนป เจ็ด จนจบมศสาม จากนั้นศึกษาต่อสาขาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคลำปาง ชีวิตคือการต่อสู้ แม้ว่าจะยะการนัก ไปเป็นหนุ่มโรงงานอาหารกระป๋องที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่หลายปี ต่อมายะการเป็นช่างเทคนิคตีโรงแรมติ๊บจ้างจังหวัดลำปาง เมื่อเริ่มรับราชการเตื้อแรก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ย้ายมาเป็นช่างเทคนิคห้องแสดง ทีวีช่องแปด ศูนย์ประชาสัมพันธ์เขตสามจังหวัดลำปาง และย้ายมาจากจังหวัดลำปางมาอยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงบัดเดียวนี้ อ้ายอาสาเป็นช่างเทคนิค ตีเป็นตึงช่างกล้อง หัวหน้าควบคุมสัญญาณในรถ โอ บี จากระบบอนาล็อกสู่ระบบดิจิตัล ยะการด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันขันแข็ง อารมณ์ดี เป็นที่ฮักของผู้บังคับบัญชา และน้องๆทีมงานทุกคน
คือพูดถึงความประทับใจนี่ประทับใจคือ ที่ได้ทำงานให้พ่อหลวงแห่งไทยนะและก็ทำงานให้กรมประชาสัมพันธ์ ที่มีทั้งสื่อวิทยุและสื่อโทรทัศน์ที่ มอบ นำข่าวสารจากรัฐไปสู่ประชาชนและเอาไอ้ข้อร้องเรียนจากประชาชนมาให้รัฐได้แก้ไข ประทับใจ เจ้าหน้าที่ เอ็น บี ที เชียงใหม่ทั้งหมดทั้งฝ่ายรายการฝ่ายข่าวโทรทัศน์ธุรการฝ่ายช่างเทคนิคโดยเฉพาะฝ่ายช่างเทคนิค ต้องขอขอบคุณมากๆที่น้องๆอ่ะเป็นคนเก่งคืออุปกรณ์มันเป็นรุ่นใหม่นะน้องๆก็คอยให้ คำแนะนำการใช้อุปกรณ์เทคนิค ต้องขอขอบคุณน้องๆ ฝ่ายช่างเทคนิคเป็นอย่างมากเลยครับ จากจะฝากฝากขอบคุณมากกว่านะ ฝากขอบคุณมากกว่าที่น้องๆนี่ให้คำแนะนำการใช้อุปกรณ์เทคนิคโดยเฉพาะหัวหน้าช่างนี่เก่งมาก คือคือเก่งจริงๆยอมรับนะไม่รู้คือสมองซีกซ้ายซีกขวานี่ทำด้วยอะไรอ่ะ
Okay.
คือเก่งจริงๆอ่ะคือการแก้ปัญหานี่นะแกนี่เก่งมากนะ ที่เราถ้ามีปัญหานี่เรา โทรมาหาแก้ปัญหาได้เลยถ้าถ้าหัวหน้าช่างอยู่ในในที่ที่สำนักงานเราไปถ่ายทอดนอกสถานที่นะ หัวหน้าช่างนี่ถ้ามีปัญหาเราโทรมาแป๊บนึงแก้ปัญหาได้เลย ก็อยากขอบคุณน้องๆคือ อ่าคอยรักษาอุปกรณ์ของเราอะเนาะให้ อยู่ได้ยาวนาน จะได้ใช้เป็นสื่อในการถ่ายทอด ในทางภาครัฐไปสู่ประชาชนได้นานๆขอขอบคุณครับ
เวียงละก
ด้านชีวิตครอบครัว ไอ้อาสา หลงฮักสาวคนงามปีลาวัน ฮักเดียวใจเดียว มีลูกสาวสองคน และมีหลานบ่าว หน้าฮักหน้าจัง จื่อว่าน้องนภัส ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ ไออาสาขอใจเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัว พอบ้านพอจอง ยะให้ยะสวน ใจชีวิตยังพอเพียง ตีบ้านไห่ควงเป้าลำปางหนา จะไปลืมกันนะครับ
เดียวแอววันสลุงเงินลำกา มาเป็นเทพีขวัญใจปีหนุ่มลำปาง